สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวทองก็สิเข้าสวนลุมพินีเนาะพี่น้อง ไปชมเบิ่งบรรยากาศอยู่ด้านในว่านักท่องเที่ยวสิหลายขนาดไหนเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่าวทองบ่ได้มาโดนเติบท่านผู้ชม นี่น้ำพุ น้ำพุสวนลุมพินีพี่น้องเอ้ย บ่าวทองมา ประมาณตอนอ่าสี่โมงนะทุกคน มีน้ำพุเสย อ๋อ เดินก็ใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ดีร่มรื่นคักขนาดคน แม่ตึกใหญ่ตึกสูงพี่น้องเอ้ยมีโรงพยาบาล อ๋อตึก ความสวยงาม เบิ่งเด้พี่น้องเอ้ยความสวยงามเบิ่ง ฝรั่งต่างชาติเต็มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ห้างพี่น้องเอ้ย เจ้าสร้าง คุณนะตึกเนี่ยตึกใหญ่ตึกสูง ตึกงามๆเนาะทุกคน กาหลายหลายพี่น้อง บ่ย้านคนในการพี่น้องเอ้ย ความมันหลายเต็มเลยเป็นฝูง นี่พี่น้องเอ้ยหม้องนี้จะเป็นหม้องที่เขาเจ้า เช่าเรือหงส์เรือเป็ดนะทุกคน ไปว่ายน้ำ ตากลมชมบรรยากาศ ในบ่อในบึงนะทุกคน ฝรั่งต่างชาติเต็มเลยพี่น้อง พาลูกพาหลาน ก็ มาเล่น มาเช่านะทุกคน ยืนต่อคิวก็ใส่เสื้อชูชีพเนาะพี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้อง คน คนนะคนเด้อ นี่บรรยากาศยามแลงๆเนาะทุกคนคน ฝั่งนั้นเป็นตึก ตึกใหญ่ตึกสูงสวยงามอลังการเลยทุกคนคน คน เรือหงส์ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่ทองสิ ย่างเลาะๆแถวนี้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆเนาะทุกคนนักท่องเที่ยว ก็บ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้ทุกคนเอ้ย หรือว่าเขาเจ้าบ่ทันได้มาทุกคน โอ้ย สวนลุมนี่ร่มรื่นดีขนาดทุกคนเลย เพราะว่าเขาเจ้าก็เริ่มสิออกมา วิ่งออกกำลังกายเนาะเนาะเป็นเนาะพี่น้อง นักรักสุขภาพ โอ้ยบรรยากาศร่มรื่นดีขนาดทุกคนเลยคน คน ชาวต่างชาติ ทุกคน โอ้ มันย่างย่างบ่ทั่วเลยทุกคน ความมันใหญ่ความมันกว้างนะ สวนสาธารณะ สวนป่า สวนต้นไม้ อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครบ่น่าเชื่อเนาะพี่น้องว่าสิมีสวน โอ้ย กว้างใหญ่ไพศาลทุกคน เฮ็ดแบบอลังการเลยทุกคนเลย เบิ่งติถนนหนทางพี่น้องเอ้ย ความสวยความงามความอลังการ เฮ็ดอย่างดีอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ผู้บริหาร ที่ดีมีสมองนะพี่น้อง นี่ชาวต่างชาติเขาอึ้งพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ชาวต่างชาติเขามาเบิ่งอันนี้ ตัวเงินตัวทองป๊าดปลาหลายหลายเห็นบ่พี่น้อง ปลา อู้ปลาตะเพียนมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเป็นฝูงหลายนึงทุกคนเด้พุ่นน่ะ ป๊าดโธ่ พุ่น นี่ชาวต่างชาติพี่น้อง ชาวต่างชาติบ่เคยเห็นทุกคนเบิ่งเอานี่ ป๊าดโธ่อันนั้นแฮ่งตัวใหญ่ทุกคนเลย นี่ตัวนี้ เดินอยู่กลางถนนเลยทุกคนเลย จ้องแบบ บ่กระพริบตาเลยทุกคนเลย ป๊าดโธ่ นี่ทางตะวันโตใหญ่ทุกคนเลย ถ่ายรูปกันยังใหญ่เลยทุกคนเลย นี่ นี่อยู่นี่ นี่พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ บรรยากาศยามแลงๆเนาะพี่น้องสวนลุมพินี โอ้โห กาก็หลายหลายนักท่องเที่ยวก็เยอะนะทุกคน คน พี่น้องเอ้ย ตีพี่น้องความกว้างของสวนอยู่ในใจกลางกรุงเทพมหานครทุกคนย่างเบิดมือบ่ทั่วได้นี่ความมันกว้างความมันใหญ่ทุกคนเลยคนโอ้หม้องนี้ก็สิเป็นหม้องที่เขาเจ้าออกกำลังกายทุกคนเลยออกกำลังกายคนที่รักสุขภาพนะทุกคนคนคนตึก
เราก็ลองมา
มาเถอะ
ใช้นะคะในกับการ
คนพี่น้อง
สามารถมาลงทะเบียนที่กระถางต้นไม้ได้
เนี่ยหม้องนี้จักมันเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังอะทุกคน
นะคะถ้าท่านไหนนะคะอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมดีใจได้เห็นรางวัลนะคะก็
โอ้เขาเจ้ามา
สามารถมาลงทะเบียนกันได้เลยนะคะ
เฮ็ดอิหยังสักอย่างนะทุกคนเลย
เริ่มกิจกรรม
ใส่ชุดขาว
นะคะรับต้นไม้แล้วมาเพ้นกระถางดอกไม้กันได้นะ
ใส่ชุดขาว
รับเพ้นกระถางดอกไม้นะคะไปปลูกต้นไม้ที่เรา
ไหว้เส้นอะไรสักอย่างนะพี่น้องจักแม่นพระเจ้าเฮ็ดอิหยังพิธีอิหยังพี่น้องนี่ไม่รู้ว่าทำพิธีอะไรพี่น้องเอ้ยอบนวดอ่ะอบนวดหรืออะไรเนี่ยทุกคนเยอะอยู่นะทุกคนเลยพิธีอย่างพี่น้องเอ้ยกดไปพี่น้องเดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะพี่น้องว่ามีหยังนะทุกคน
สแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์นะคะแล้วก็เลือกต้นไม้กันได้เลยนะคะส่วนในตอนนี้นะคะสำหรับรอบของการเพ้นกระถางต้นไม้รอบนี้นะคะ
นักท่องเที่ยวก็หลายหลาย
ก็เต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโทรตามนะคะ เดี๋ยวทำการ
นี่มองนี่มองที่ออกกำลังกายทุกคน
call in หายูนะคะ
โอ้เดินฟ้ากว้างทุกคนเลยโอ้
ให้มา
โอ้ยพี่น้องจักไปทางใดดีพี่น้องเอ้ยโอ้ดอกไม้ก็งามตกแต่งอย่างสวยอย่างงามเลยทุกคนเลยคนนะป้าทโอ้ยไอ้ยาท่านผู้ชม คน โอ้ท่านผู้ชมเอ้ยสวน ตกแต่ง ต้นไม้ดอกไม้ยังสวยยังงามพี่น้องเอ้ยเมืองไทย เฮ็ดได้จังใดวะนี่ทุกคนเด้ อยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเมืองตีตกแต่ง โอ้โห คิดได้จังใด คน สวยงาม นี่ นักท่องเที่ยว ถ่ายรูปแมวพี่น้อย นี่พี่น้อยอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เบิ่งติคิดได้จังใด ห้องน้ำเคลื่อนที่เบิ่งติไผเฮ็ดได้คือเมืองไทยไผเฮ็ดได้คือคนไทยทุกคน เคลื่อนที่ได้นะนี่ห้องน้ำทุกคนเด้ อ๋อเฮ็ด เพื่อนักท่องเที่ยวอย่างเดียวเด้ทุกคนเด้นี่ ความมันหลาย ห้องน้ำมีทุกหม้องทุกคนเด้แต่ตัวนี้มันเป็นห้องน้ำเคลื่อนที่ อย่างดีพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้โห ติดกับถนนเลยทุกคนเลยนี่ นี่ อ๋อคักบ่พี่น้อง นี่ ห้องน้ำเลยทุกคนเลยนี่ห้องน้ำเลยนี่เออ สุดยอดเมืองไทย โอ้หม้องนี้พี่น้อง หม้องนี้หม้องที่เขาเจ้าออกกำลังกายนะทุกคน คนที่รักสุขภาพ ตกแลงมากอะเลิกเวียกเลิกงานมากอะออกกำลังกายเนาะพี่น้องเพื่อสุขภาพ แข็งแรง สุขภาพที่ดีเนาะทุกคน นี่ชาวต่างชาติก็มี ก่อนพี่น้องเอ้ย มาโถ ฝรั่งต่างชาติก็นั่งมามานั่งเบิ่งเนาะทุกคน คน มาโถ คนท่านผู้ชมเลย โอ้โห ออกกำลังกายทุกคนเลยคนนะ มาเถอะ โอ้โหท่านผู้ชมเลย โอ้ชาวต่างชาติหลายอยู่เด้ หอมกันเสยทุกคนเลย จูบกันเสยฝรั่ง โอ้นักท่องเที่ยวหลายอยู่น้อย เจ้าออกกำลังกายกัน สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องบ่าวทองกศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้มากฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตาม สิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้องบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจเด้อท่านผู้ชมเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวทองกศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเป็นตะมวนอยู่ในทุกคนเลย ทุกคนนะ ก่อน เป็นจังหวะเป็นจังหวะ ก่อนท่านผู้ชมเลย กว้างกว้าง ก่อนก่อนก่อน